ครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม ครับว่าพามารับชมครับแนวทางของพ่อจิตรครับพี่น้อง งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ครับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเข้าบ่ครับผม
ได้ครับ ครับเอาสุดเต็มพ่อเอาสุดเต็มหลักกับพ่อมีตัวเน้นงวดพวกนึงกับเขาตัวเน้นความ83
เข้าตัวเน้น
เขา83ตรง
ครับเข้า83ตรงๆงวดที่ผ่านมาครับโอ้
ผ่านมาน่ะบอก83ตรง
83ตรงได้เรียกพ่อ
83ตรงได้เลยพ่อ เขามา
เอาพี่น้อง
8 9งวดแล้ว
ครับใหญ่
ป้าเขามา8 9งวดแล้ว
เขามาหลายงวดแล้วครับ
เขามาหลายงวดแล้ว
เขามาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
เอาประธานมาสวัสดี
ตามเลขพ่อเลยน้อยเนาะที่ดังกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ดังบ่ดัง
พ่อหยังพ่อหยังซื้อพ่อหยัง
พ่อจิต
พ่อจิตบ่พ่ออยู่ไสนี่
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญ
ความเพื่อเพ่น
พ่อจิตอำเภอเพ็ญนี่ผมเนาะ
มาครับ
ปัวปัวปัว ปูกล้องผมติดหรือลบไปจักหน่อยเนี่ย
เอา
กล้องผมติดเหรอ
ไปจากหันไปกันเนาะ
พ่อ เลขพ่อเขาดีบ่เลขพ่อรวย
เขาทุกงวดไม่เคยหลุด
ฮะนี่ก็
เขาทุกงวดว่าเคยหลุดหลุดยาก
แม่นบอก
ว่าแม่นได้อัน FC มื้อเช้าก็โทรมาแตกยาวๆอยู่
เอานี่คือเต็มสูตรไปแล้วก็คุณพ่อจะมีตัวเน้น
พ่อยังก่อนนี่
พ่อจิต
พ่อจิตอำเภอเพ็ญบ่
ขั้นพ่อบ่มากก็คิดว่าสิไปมื้ออื่นนี่
ครับ
เป็นไงก่อนให้คือบอก
เพิ่นเลขเพิ่นเขางวดได้หลุดยาก
บอก
เขาทุกงวด
เพิ่นให้83คนที่เราคนถึงจะบัตร
ตามพ่อเพิ่นมาโดดแล้ว
ค่ะ
เพิ่นให้83ตรงได้เขาตรง
มีได้มาพอตัวจริงเนาะ
พ่อตัวจริง
ครับท่านผู้ชมแนวทางของพ่อเพิ่นกงวดที่ผ่านมากับ 83นะครับเนาะกับพ่อเพิ่นให้ชุดเต็มนะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวเน้นให้เด้อครับพี่น้อง
ล่าง 39
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแน่นอน
เป็นบนล่างเป็นล่าง
นี่พ่อ59นั่นน่ะนึกว่า39
โอ้59
59
59
59 95ที่พ่อ
เน้น59
3003แล้วก็02
ต้องกลับเนาะค่ะ
คุณพ่อเน้น72เม็ดเดียวแล้วก็ร่างก็52
ผมมี59
59
5 5 3 3 9
59 59ค่ะพ่อ
พ่อแล้ว
59บ่หั่น
แม่นค่ะ
59
โอ้
โอ้372
โอ้เลข3ตัว
472
ครับผม คุณพ่อให้เลข3ตัวบน372กับ472ผู้ชม
เอากล้องไปละกล้องไปละเนี่ยนะโอ้ย
ถือแล้วเลข
ถึงแล้วถึงแล้ว
หลายช่องแห้งครับผม
ครับผม ครับ
เต็มนะครับผม
ครับผม
บ้านเดียวเด้
ครับ
บ้านเดียวเด้
ทีมงานเจ๊
แต่เสียแดงไม่แก้มนู่นน่ะ
แดง
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับผมมาแก่โม เอานี่พ่อจิตเอาพ่อจิตมีความมั่นใจ งวดนี้มีความมั่นใจบ่ครับพ่อ
มันอยู่ด้วย
บนมั่นใจบนบนหรือ มั่นใจบนหลายก้อนบ่พ่อ
ก็พ่อครับคือให้72เก่าอยู่เพราะว่าดังนี่เนี่ยพ่อ72วันนี้
พ่อคือตะกอนต้องหมด
เจ้าดับ
แม่นบ่
คุณพ่อให้แกต้องงวด หลังจากได้ออกได้สองมือเนาะพ่อให้ก้อนได้บ่พ่อ ให้ก้อนได้พ่อผมก็ได้ไปถ่ายทำอยู่เนาะครับผม
72ที่พ่อไปหาซื้อที่ละพ่อคนนี้72
ที่ไว้แล้วที่ตั้งแต่ตอง
เจ๊แดงถามแน่พ่อ
ครับ
เจ๊แดงถาม
เจแดงครับเจแดงครับ
ได้เบิ่งเจ๊แดงบ่เนาะเนาะ
ครับ มาหลายช่องครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับนี่ก็ช่องแม่นะครับมาช่องเจแดงครับผมครับช่องเดือนสกาวหลายช่องครับท่านผู้ชมครับ
ดับกระดับ
แต่ดับก็ยังมาอยู่เนาะพ่อเนาะ
งวดก้อนนี่พ่อให้จักตัว
เต็มกระพงกลมให้ตัวเดียวกันนี่ครับ
ตัวเดียวให้เต็มสูตรบ่งวดก้อน
ให้เต็มสูตรแต่ว่า
เต็มสูตรจักตัวพ่องวดก่อน
นี่12ตัวเท่าเขา
12ตัวเท่าเก้า
บนอย่างเดียว
ครับพ่อพ่อเนี่ยพ่อครับพ่อ
อันนี้งวดก่อนหรืองวดนี้ค่ะพ่อ
เดียวก็ต้องกลับ
พ่อนี่งวดนี่หรืองวดก่อน
วันนี้
ตรงๆเด้อครับท่านผู้ชมครับบนล่างตรงๆครับ
ตัดให้ วงกลมให้
ครับวงกลมไว้แล้วพ่อ
83 งวดก่อน
ครับ
กับตัวใด
อันนี้หน่วยบน
งวดก่อนวงกลม83กับตัวใดพ่อ
83กับอย่างเดียว8 83 8
83 81
ตั้งแต่หาบ่
85นำคุณพ่อวงกลมให้83กับ85งวดที่แล้วนะเป็นน้ำส้ม
วันนี้วงกลมตัวใดพ่อ
งวดนี้คุณพ่อวงกลมให้72กับ5
59
59
ล่าง
เจ๊แดงเขียนชัดๆเนี่ยหาเก่า
หาเก้าล่าง
อยู่ใกล้เขียนชัดเนี่ยหาเก้าเนี่ยบ่เห็น
เดี๋ยวตัวใหญ่ให้ FC เบิ่ง
เออแม่นอยู่ดอก
เขียนตัวใหญ่ๆเห็นให้ FC
ตาบ่ดี
มีแต่ผู้เฒ่าเบิ่ง
FC เจ๊แดงให้
ตัวเน้น
อายุ70 60
ครับ
อ่า
59เม็ดเดียวล่าง บน72ตัวเดียววงกลม72ตัวเต็มสูตรมี 12ตัว
472 372
ใส่โลโก้พ่อจิต
พ่อจิต
เขียนไว้แน่พ่อจิต
เขียนใส่โลโก้พ่อเนี่ยใส่ชื่อพ่อเนี่ย
ข้างบนก็เอานั่นน้ำเจ้าอยู่ได้พอ
พ่อจิต
พ่อจิต
ได้มั่งวันน่ะจะมาให้อยู่นี่
อยู่6 7
พ่อครับถามเนี่ยเลขพ่อถือแม่จากคนเหรอครับผม
ถามว่าพ่อเอาออกนี่เลขตัวพ่อมากคือเอาออกนะมันตัดบ่ได้ดิ
ครับ
เขามาเบิดปี
เบิดปี
เขามาหมดปี
เขามาตลอด
มาเบิดปี
เขามาหมดปีครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่มกรามา
แต่มกรา
ครับ
แต่ว่ามันเอาออกเลยนี่
ครับผม
ครับ
16ตัวเนาะพ่อ16ตัวมันบ่
12 12เนี่ย
12ครับ บน 12
เอ้าเท่ากับเลขล็อกของ
บน 12 ล่างล่าง
คู่เอง
5 คู่
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ล่างกลับไปแล้ว
นี่มาเบิ่งหลักฐานเก่าของพ่อนี่
ใส่หลักฐานเก่าใส่หลักฐานเก่า
อันหลักฐานลายมือพ่ออะไรเขียนให้นี่
ใส่
นั่นน่ะหลักฐานเขาตรงๆบน83น่ะ
ใส่บัดนี้
นี่83
83
3
ตัวเน้นนะครับข้างล่าง
75
ลูกข้างล่างนี่แม่ข้างล่างนี่แม่ลูกข้างล่าง83มันน่ะแม่น
คัดออกมา
อันนั้นมันคัดออกมาแล้วหั่นอันนี้คือสูตรเต็ม
โอ้ครับท่านผู้ชม
ออกมาให้แล้ว84ก็มี
เอองวดที่ผ่านมามันนึงเห็นว่ามันเข้าสูงคน
อันนี้เน้นล่างเนาะ
เออล่างก็เข้า
ล้างบ่เขางวดที่แล้ว
เอาพ่องวดนี้เน้นอะไรยัง
นี่เด้แม่นี่นะตัวนั้น72แม่กับหาเก้าแม่
เอาคือเน้นหน่อยแค่
ธรรมดาเอา
เน้นสองตัวนึง
บุญไปบุญมาอยู่บัดนี้
อ่า
ปินมาทางนี้นะครับ
ปินไปบุญมาอยู่
ขยายครับ
ปินมา FC ทางนี้ไปนะครับ
เน้นอีกแน่
บ่
เน้นอีกแนวอาจารย์
พอแล้วพอแล้วเล่นไรคู่เลย
เน้นตัวเดียว
อันนี้บอที่
FC กับเอียงคอ
ที่มาที่งวดที่แล้วเนี่ย จากงวดแล้วเฮ็ดมาอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวตะกาวนะครับ
เฮ็ดมากเลยตั้งแต่มกราคุณแล้ว
โอ้
ปีนึงนี่รู้แตะเทียบบ่ค่ะ
เอาครับ
ท่านบ่หวังกับบ่หลุดแล้วมัน
แต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นหยังคือจอ83มันมาจากไสก่อนครับจาก
บัวเหา
จากที่เด็ดจังไหนก่อนค่ะว่าถือไกลคักแท้อันนี้งวดที่แล้ว
พ่อหาสามคือสองตัวนี่
เฮ้ย
เป็นหายังแน่
โอ้หาสามสองตัวเขียนอันเขียนสองเทีย
อาซี
ขา
เบิ่งตั้งเศร้าตา
แต่ว่าพอคิดเนี่ย
หายังพ่อ
หาซี่หาซี่แม่
แต่ว่างวดที่แล้วนี่มันเข้ากับ83เข้าคักมันบ่
เออมันจะมีตัวเจาะของมันอยู่ ตัวหนึ่งวันนี้มันจะมาเจาะวันนี้มาเจาะสองตัวเดียวไทย
ครับ
ท้ายสอง
เออว่าหันมันมาเจาะสามตัวเดียว
แม่ยังแม่จะขีดใจไหมล่ะเน้นเน้นเน้นพ่อคิดพอแล้วคนเดียวพอแล้ว
มันต้องเน้นตัวเดียวว่ามันใจเนาะ
เอา มันใจเนาะ172กับหาเก่าหนึ่งไม่สองคูเน้นล่างหาเก่าบน72ครับผม
หนึ่งในร้อยเด้
เอาชุดเต็มมันได้แม่ชุดเต็มมันไม่โยกเอาสู้ปลาได้แม่พอแล้วเอาสู้เนี่ยสู้ไก่
5 6 1 6 9 9 1
บ่เห็นกลับหัวแม่
5 2
เดี๋ยวเขียนออกมา
แคปหน้าจอไว้ของพ่อจิตนะครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจังรับชมนะครับเนาะครับจะเขียนตัวง่ายๆให้ชัดเจนครับพี่น้องนะครับเนาะว่าพ่อจิตเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นเด่นตัวใดครับตอนนี้ก็
เน้นให้
ครับ
72ตัวเดียวผมด้วยบนกับผมเนาะ
ทีมงานนะครับเนาะทีมงานครับลูกหลานของเจแดงนี่แหละครับผม
3 7 2 4 7
มีแต่ลูกหลานของเจแดงครับบ้านเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
9 5 3 0
นี่ครับเนาะ
3 แล้วก็
ครับ
02 ล่างวงกลมที่
ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเด้อครับแนวทางพ่อจิตเนาะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมากับ 83 ตรงๆครับชุดบนนะครับเนาะชุดบนพ่อจะมี 12 คู่ครับ 51 52 53 54 61 62 63 64 ครับ 71 72 73 74 ครับ 3 ตัว 372 472 ครับผมครับบนพ่อเน้นที่ 72 ตัวเดียวเด้อครับผมล่าง 5995 0330 02 ครับเน้นที่หาเก้าครับผมตรงๆเด้อครับผมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับอ๋อครับสุดท้ายนี้ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนคือเก่าครับพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเขาทุกท่านเด้อครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ